นี่ครับพี่น้องแม่ผมเดินทางซิ่งมอเตอร์ไซค์มาจากเชียงรายนะมาดูน้ำท่วมที่แม่สาย นะครับถ่ายท่านดูนะว่าหฤโหดมาก นี่ฮะ นี่คือสะพานที่ข้ามไปพม่านะฮะสะพานที่ข้ามไปพม่าตอนนี้ต้องพยายามเอาขยะออกไม่งั้นสะพานจะปลิวไปด้วยนะฮะ ดูเนี่ยว่าท่วมขนาดไหน โอ้โหนี่มิดบ้านเลยนะข้างล่างนั้นเป็นร้านร้านขายของนะไม่เหลืออะไรเลย ถือว่ามากที่สุดในสิบปี นะในรอบสิบปีนี้ครั้งนี้โหดเหี้ยมที่สุด นะนู่นร้านค้าหมดเลยนะจมหมดเนี่ย ไม่เหลืออะไร นะตรงนี้มีร้านเยอะมากเลยฮะวันนี้ นะไม่เหลืออะไรเลยครับ โอ้โห ตกมาสองวันสามวันแล้วนะฮะวันนี้หนักที่สุดนะเมื่อวานก็ตกหนักนะครับ ดูนี่ครับ โอ้โห น้ำนี่อย่างแรงเลย อย่างแรงเลยนะโอ้โห โอ้อย่างแรงเลยดูพี่น้องมากันเป็น โอ้ อ่า อ่าบรรยากาศเลยสดๆนะฮะ ยังมีแมคโครมาตักขยะนะ โอ้โห โอ้โหอย่างแรงอย่างแรงครับอย่างแรงจริงๆ
ไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อยไปช่วยหน่อย
Khaosod สื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า ยี่สิบ ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางนะคะ